ท่านผู้ชม ดอกเบี้ย
ค่ะ
คณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติมีมติเป็นเอกฉันท์ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25% ต่อปี
ดังนั้นจากร้อยละ 1.5 ก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 1.75 ต่อปีมีผลทันทีนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องส่งสัญญาณขึ้นต่อเนื่องส่งออกที่ฟื้นตัวที่หดตัวช่วงก่อนหน้าคาดว่าจะฟื้นตัวได้นะช่วงครึ่งหลังของปี และทำไมถึงยังปรับดอกเบี้ย เหตุเพราะความเสี่ยงเงินเฟ้อสูงขึ้น จากการส่งผ่านต้นทุนผู้ประกอบการยังไม่หมด และมีแรงกดดันเงินเฟ้อจากอุปสงค์เพราะฉะนั้น ตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายท่านผู้ชมฮะ อันเนื่องมาจากเศรษฐกิจโลกมันยังมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น
ส่วนหนึ่งก็จากแนวโน้มเงินเฟ้อและสถานการณ์สถาบันการเงินในประเทศเศรษฐกิจหลักก็คือสหรัฐนั่นแหละค่ะ
ท่านผู้ชม และนำตลาดเลยเมื่อวาน
ค่ะ
ธนาคารโอ้ย
ธกส.ค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็ปรับอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินฝากเงินกู้ระบุว่าให้สอดคล้องกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติก็ขึ้นทันทีเลยนะคะสำหรับดอกเบี้ยของธกส.
0.05 ถึง 0.60 อันนี้คือเงินฝาก
อันนี้สำหรับเงินฝากค่ะ
แต่เงินกู้
ก็ขึ้นด้วย
ท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะ ถ้าธกส.ขึ้นที่อื่นไม่ต้องพูดถึง เราต้องคาดหมายว่าธกส.คือธนาคารสุดท้าย
ค่ะ
หรือยังไง